สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระซิ่งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอปลาไหล ได้ปลาไหลมาครับ เราจะมาทำผัดเผ็ดนะครับ ปลาไหลนะครับ มาเลยมาเริ่มทำกันเลยนะครับ นี่ครับปลาไหลเราตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ นี่คือวัตถุดิบของเรา นี่ก็หนึ่งวัตถุดิบนะครับนี่เครื่องนะครับ เรามาเริ่มหั่นกันเลยนะครับ ประหารหัวก่อนนะครับ สับหัวออกก่อนนะครับ แล้วก็หั่นเป็นบ้องเป็นบ้องนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับ หั่นชิ้นก็พอกินนะครับ เราไม่ต้องชิ้นใหญ่นะครับ ติดตามครับหั่นไปเรื่อยๆนะครับ หั่นไปเรื่อยๆนะครับ สับแล้วครับ ชิ้นเล็กจัด หางเราทิ้งนะครับ เขาบอกว่ากินหางจะเลือดกำเดาไหลนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเป็นความเชื่อของคนนะครับ นะมาอีกตัวนะครับ ตัวกำลังกินนะครับปลาไหล ได้มาเยอะครับวันนี้ หั่นไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามครับ แล้วก็หั่นเสร็จแล้วครับ นะครับ ก็เยอะพอสมควรครับ ตัวใหญ่ก็ชิ้น พอประมาณนะครับตัวเล็กๆก็ชิ้น ใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะมันตัวเล็ก นี่ครับดูชิ้นนี้ครับ นี่ครับใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับ ครับ เราไปเริ่มทำกันเลยครับ มีพริกแกงครับ มีกะเพรานะครับ มีมะเขือ มีใบมะกรูด นี่พริกแกงครับ 20 บาทครับ ใส่ให้หมดเลยนี่ใบมะกรูด นี่ใบกะเพรา นี่มะเขือนะครับ เขือ 10 บาท พริกแกง 20 เอามาตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ เราจะมาลวนให้ปลาไหลสุกก่อนนะครับ เราจะลวนก่อนนะครับ ลวนให้มันสุก แล้วก็ลวนไปเรื่อยๆนะครับ ลวนไปให้มันสุกก่อนนะครับ แล้วค่อยเรามาผัดกันอีกทีนะครับ นี่ก็เกือบจะสุกแล้วนะครับ รออีกสักพักนะครับ ลวนให้กลิ่นคาวกลิ่นอะไรมันออกซะก่อนนะครับ มันสุกแล้ว เราเริ่มค่อยมาผัดนี่ครับ สุกแล้วนะครับ รวนแล้วนะครับ นี่พริกแกงเรามา ผัดพริกแกงกันก่อนนะครับ พริกแกง 20 บาทครับพริกแกงเผ็ด ใส่หมดเลยนะครับ ไม่รู้จะเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับ ผัดพริกแกงกันก่อนนะครับ แล้ว เราค่อยเอาปลาไหลมา ลงกระทะนะครับ พริกแกงได้ที่แล้วครับ เอาปลาไหลลงเลยนะครับ ปลาไหลลงใส่พริกแกงนะครับ แล้วเราก็มา คลุกเคล้ากันนะครับ กับพริกแกง ให้เข้ากันครับ แล้วก็คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้พริกแกงกับปลาไหลมัน เข้ากัน ครับติดตามครับ แล้วแต่สูตรคนนะครับ ก็มีเครื่องมีมะเขือนะครับ มีใบกะเพรา มีพริกไทย มีพริก มีใบมะกรูดนะครับ เราก็จะเอามะเขือลงไปก่อนนะครับ เพื่อมันสุกยากครับ มะเขือลงไปกันเลยครับ เราคลุกเคล้ากันอีกทีนะครับ เราก็เอามะเขือลงไปก่อนเพื่อมันสุกยากครับ แล้วแต่คนนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เอาใส่แบบนั้นนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ ทิ้งไว้สักพักครับ มันแห้งเราก็เติมน้ำไปนิดนึงครับ เหมือนกระทะมันจะแห้งไป เติมน้ำไปนิดนึงแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกที เดี๋ยวมาตามด้วย พริกไทย พริก ใบมะกรูดนะครับ ตามลงไปนะครับ ครับใบมะกรูด พริกไทย มีพริก คลุกเคล้ากันอีกทีครับ เริ่มมีสีสันแล้วครับ ต้องใส่มะเขือนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับ งั้นเรามาปรุงเครื่องกันเลยครับ ใส่ผงชูรสลงไปก่อนครับ2 ช้อน ช้อนไม่เต็มนะครับ2 ช้อน ผงชูรสครับ ใส่ลงไป ตามด้วยซอสหอยครับ ลืมใส่นะครับ ใส่ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรครับ ครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับเชฟ มันจะเค็มครับ ซอสไม่พอน้ำปลาตามอยู่ครับ ผมว่าเค็มแน่นอนครับ ยังไม่พอรสดีนิดนึง คลุกๆเข้ากันนะครับ ให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ขาดอะไรไปสักอย่างนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ ให้เครื่องมันเข้าก่อนนะครับ นี่ครับ เริ่มน่ากินแล้วครับ เราลืมกะเพราครับ ตามด้วยกะเพรานะครับ ใส่ลงไปครับ มาคลุก เข้าให้เข้ากันอีกที ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ นี่ครับ น่ารับประทานไหมครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ร้อนๆนะครับ ไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อยครับ ก็ต้องกินแหละครับ เพราะว่าทำแล้วนะครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับ นี่ครับ ร้อนๆนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ผัดปลาไหลครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ